สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจนะครับ ประจำช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายน อย่าลืมนะครับนักลงทุนตอนนี้ เอฟ พี Markets ของเราเขามีบริการกลุ่มข่าวสาร ให้นักลงทุนได้
We live in the age of tech.
เข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ใครที่สนใจก็หยิบโทรศัพท์ของท่าน ขึ้นมาสแกน
We live in the age of tech.
คิว อาร์ Code ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงประเด็นเรื่องของการเมืองในประเทศเยอรมนีนะครับ เรามาดูข่าวของประเทศออสเตรเลียก่อนครับ รายงานมาเมื่อประมาณ สอง ชั่วโมงที่แล้วจากสำนักข่าว ที เอ็น เอ็น World นะครับ ระบุไว้ว่ารัฐบาลออสเตรเลียเตรียมเปิดพรมแดนรับชาวต่างชาติเข้าประเทศในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปลายปีนี้เป็นอย่างช้านะครับ หลังจากที่ใช้มาตรการปิดประเทศเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า มานานกว่า สิบแปด เดือนด้วยกันนายแดนเทฮานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าการท่องเที่ยวและการลงทุนของประเทศออสเตรเลียแถลงการว่าออสเตรเลียจะเริ่มมีการผ่อนคลายข้อจำกัดด้านการเดินทางที่ถือว่าเข้มงวดที่สุดในประเทศหนึ่ง เมื่อประชาชนชาวออสเตรเลียได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบโดสแล้วถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในปัจจุบันนี้ประชากรอายุเกิน สิบหก ปีในออสเตรเลียได้รับวัคซีนครบโดสแล้วเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งนี้ออสเตรเลียเริ่มมีการปิดประเทศมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับ โดยห้ามชาวต่างชาติส่วนใหญ่เข้าประเทศแล้วก็กำหนดโควต้าสำหรับพลเมืองออสเตรเลียที่ต้องการเดินทางกลับเข้าประเทศ ซึ่งจะต้องเข้ารับการกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน แล้วก็เมื่อเดินทางมาถึงนะครับผมชาวออสเตรเลียเนี่ยที่ต้องการเดินทางออกนอกประเทศนะครับ ก็จะต้องได้รับอนุญาตจากทางรัฐบาลออสเตรเลียด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการนะครับที่ต้องจับตามองครับทุกท่าน ถือว่าเป็นจริงๆเป็นข่าวดีนะ แต่นักลงทุนก็จะถามต่อว่า แล้วทำไมวันนี้สกุลเงินออสเตรเลียไม่เห็นแข็งค่าเลยครับคุณ อย่างที่ผมบอกครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยคนเนี่ยได้เล่นข่าวกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ นักลงทุนก็เลยทำให้สกุลเงินแคนาดาในวันนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักเทคนิค มองแบบนั้นน่าจะง่ายกว่าครับทุกท่าน ทีนี้เรามาดูนะครับข่าวประเด็นในเรื่องของเยอรมนีกันดีกว่าครับ ตัวนี้ผมได้รับบทความมายาวสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราฟังไปแล้วเนี่ยน่าจะติดตามสถานการณ์ทันครับ ปิดฉากอังเกลาเมเคิลวีรสตรีเยอรมันผู้เป็นเสาหลักของยุโรปมานาน สิบหก ปี บนเวทีโลก ใครจะเป็นผู้นำเยอรมนีคนใหม่ ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ทุกท่านก็คือวันที่ ยี่สิบหก กันยายน เยอรมนีจะมีการเลือกตั้งทั่วไป และจะมีผู้นำคนใหม่ปิดฉากการบริหารประเทศกว่า สิบหก ปีของอังเกลาเมเคิลหญิงเหล็กแห่งยุโรปในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้นำพาเยอรมนีและยุโรปผ่านร้อนผ่านหนาวและวิกฤตมาหลายอย่างครับ นับตั้งแต่เมเคิลอดีตนักฟิสิกส์ควอนตัมก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศเยอรมนีในปี สองพันห้า เธอกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งเสถียรภาพของยุโรป แต่ในวัย หกสิบเจ็ด ปี เมเคิลนะครับได้ประกาศยุติบทบาททางด้านการเมืองหลังผลการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้ออกมาอย่างชัดเจน หนังสือพิมพ์ The Guardian รายงานว่าแมเคิลนำพาเยอรมันผ่านร้อนผ่านหนาวในช่วงเวลาที่วุ่นวายไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของลัทธิชาตินิยมการแตกแยกทางการเมืองในโลกตะวันตกเป็นต้นแต่เธอก็ยังสามารถฝ่าฟันจนเป็นผู้นำที่ยาวนานและก็ทรงอิทธิพลมากที่สุดของยุโรปในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และก็เป็นผู้สร้างมาตรฐานที่สำคัญของการเล่นการเมืองโลกอย่างเคารพกติกาและเห็นชอบร่วมกันทั้งนี้การปิดฉากทางการเมืองของนางแมเคิลนะครับเป็นสิ่งที่รู้จักกันมานานแล้วเพราะว่าในปี สองพันสิบแปด เธอได้ประกาศว่าจะไม่ลงชิงชัยศึกเลือกตั้งเมื่อหมดวาระหลังผลการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่เป็นที่น่าพึงพอใจครับ ในช่วงเวลากว่า สิบหก ปีนายกรัฐมนตรีคนกล่าวนะครับเธอได้ทำงานร่วมกับนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรถึง ห้า คนประธานาธิบดีฝรั่งเศส สี่ คนและนายกรัฐมนตรีอิตาลี เจ็ด คนรวมไปถึงนะครับผมการดำรงของเมเคิลในตลอดระยะเวลาดังกล่าวทำให้เธอได้รับการยกย่องจากประชาคมโลกในแง่ของเสถียรภาพและความมั่นคงทางด้านอารมณ์ เพปไพต์นะครับผมนักวิจัยของ ชาแทมเฮาส์นะครับได้กล่าวไว้ว่าแมเคิลทำได้ดีมากเลยในทางด้านการเมืองในประเทศเยอรมนีแล้วก็ในเวทีโลกด้วยนะครับเศรษฐกิจเยอรมนีเนี่ยได้ดีในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาและไม่ได้เลวร้ายในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามครับแมเคิลเผชิญขออภัยครับแมเคิลเผชิญเสียงวิจารณ์ด้วยเช่นกันนะครับจากบางนโยบายเช่นกรณีวิกฤตผู้ลี้ภัยและการที่เธอได้ใกล้ชิดจีนเกินไปแต่หลังจากเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งสถานการณ์ในเยอรมนีนั้นดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านที่รายล้อมบรรดานักวิเคราะห์และโพลต่างๆคาดการณ์ว่าแมเคิลจะยุติบทบาททางการเมืองท่ามกลางความเคารพของชาวเยอรมนีส่วนใหญ่ก็พูดง่ายๆครับคือจบไปนะครับอย่างสวยงามนะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ทีนี้คำถามที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าใครล่ะจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเยอรมนีครับทั้งนี้นะครับนายเบิร์กเซนได้กล่าวกับ ซี เอ็น เอ็น ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีโอกาสที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของการเมืองเยอรมันและนโยบายอย่างมีนัยสำคัญนี่คือครั้งแรกในช่วงอายุที่ชาวเยอรมันต้องตัดสินใจว่าอยากจะให้เยอรมันหลังยุคของเมเคิลดำเนินไปในทิศทางใดเยอรมนีตอนนี้นะครับมีสองพรรคการเมืองหลักซึ่งก็คือพรรคกลางขวา ซี ดี ยู ของเมเคิลและพรรคเอียงซ้าย เอส พี ดี โดยทั้งสองพรรคตั้งรัฐบาลร่วมกันมากว่า แปด ปีแล้วอย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพรรคการเมืองอื่นๆเริ่มได้รับคะแนนความนิยมเพิ่มมากขึ้นในขณะที่พรรค ซี ดี ยู และ เอส พี ดี เสียที่นั่งนะครับการเลือกตั้งในครั้งนี้จึงสูสีในแง่ที่แม้ทั้งสองพรรคยังคงได้เปรียบแต่ก็มีพรรคกรีนซึ่งมาแรงมากๆเลยพร้อมที่จะเป็นผู้ท้าชิงพรรค ซี ดี ยู นะครับเลือกอามิน ลาสเชตวัย หกสิบ ปีพันธมิตรที่ยาวนานของเมเคิลและเคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีให้เธอในช่วงปี สองพันสิบสอง เป็นตัวแทนพรรคในการเป็นนายกรัฐมนตรีแต่โพลพบว่าลาสเชตนะครับยังไม่สามารถเอาชนะใจยา ยังไม่สามารถเอาชนะใจชาวเยอรมันได้ คู่แข่งคนสำคัญของเขาก็คือโอลาฟชูจากพรรค เอส พี ดี ซึ่งมีคะแนนนิยมนำในโพลในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งนะครับนายชูเนี่ยอยู่ในแวดวงการเมืองเยอรมนีมานานแล้ว และเคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังและรองนายกรัฐมนตรีของแมร์เคิลในช่วงหนึ่ง ด้านของแอนนาเลนาแบร์บ็อกหัวหน้าพรรคกรีนก็มีคะแนนพุ่งในผลสำรวจเช่นกัน จนทำให้หลายคนแอบลุ้นว่าเธอจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเยอรมนีคนแรกที่มาจากพรรคกรีนหรือไม่ ผลสำรวจยังพบว่ายังมีชาวเยอรมนีกลุ่มใหญ่ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใคร จึงทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่มีความไม่แน่นอนมากที่สุดครั้งหนึ่ง และอาจต้องใช้เวลาหลายวันหรือว่าหลายสัปดาห์กว่าจะรู้ผลชัดว่าใครจะเป็นผู้นำคนใหม่ของเยอรมนีอย่างไรก็ตามครับนักลงทุนครับข่าวนี้อาจจะมีผลกระทบต่อสกุลเงินยูโรได้นะครับ หากว่าเป็นอะไรที่ผิดคาดจากที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ครับ ก็ต้องถือว่าจับตาดูเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญเลยทีเดียว ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ กล่าวผิดเมื่อสักครู่นี้ ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ